สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขนจะหลุดไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me. If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me. เอ๊ะนี่ก็เดือนหนึ่งมาแล้วนี่นาที่คุยกันมาสรุปว่าคิดยังไง ที่เธอมาคอยรับส่งฉันเลยไป สถานะอะไรก็บอกไม่ได้สักที
ถามไปก็บอกว่าคุยคุยอยู่นะ แต่เหมือนมีแค่ฉันนั้นที่คิดในใจ
เธอเข้ามาทำให้ฉันหวั่นไหวในใจ เอ้าแล้วจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ ถ้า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 เธอคิดเหมือนกันก็ช่วยเปิดบอกบอกบอกให้ฉันรู้สักทีอย่าทำเป็นเหมือนเหมือนเหมือนว่าแค่ฉันทุกทีแต่เธอยังตอบตอบตอบแค่ไม่ได้สักที
ไอ้อย่ามาทำให้ฉันนั้นรู้สึกไปได้ไหม
อย่ามาทักกันแบบนี้เพราะมันเกินจะทนไหวเธอรู้สึกว่าไงโปรดบอกให้รู้สักที
เราที่ต้องมาหาทุกครั้ง
พาไปเดินดูหนังเรื่อยไป
มือเธอที่แตะมือของฉัน
น้ำแก้วนั้นที่กินด้วยกัน
ใจที่มีมันก็เริ่มจะ
อาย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 
แต่รูปที่แชร์ลงเฟซ
เธอบอกแค่คุยงานกันนี่ไง แล้วยังมาทำเหมือนไม่มีอะไร รู้ไหมว่าใจฉันมันร่วมงานทุกทีเธอเข้ามาทำให้ฉันหวั่นไหวในใจ เอ้าแล้วจะรับผิดชอบกันไหมเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเธอจะคิดเหมือนกันก็ช่วยเปิดบอกบอกบอกให้ฉันรู้สักทีอย่าทำเป็นเหมือนเหมือนเหมือนว่าแค่ฉันทุกทีแต่เธอยังตอบตอบตอบแค่ไม่ได้สักทีอย่ามาทำให้ฉันนั้นรู้สึกไปได้ไหม
มากักกันแบบนี้เพราะมันเกินจะทนไว้
เธอรู้สึกว่าไงโปรดบอกให้รู้สึกที If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me. If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me.
ถ้าถ้าถ้าเธอเธอคิดเหมือนกันก็ช่วยเปิดบอกบอกบอกให้ฉันรู้สักที
อย่าทำเป็นเหมือนเหมือนเหมือนว่าแค่ฉันทุกทีแต่เธอยังตอบตอบตอบให้ไม่ได้สักที
ถ้าถ้าถ้าเธอเธอคิดเหมือนกันก็ช่วยเปิดบอกบอกบอกให้ฉันรู้สักที
อย่าทำเป็นเหมือนเหมือนเหมือนว่าแค่ฉัน
ทุกทีแต่เธอยังตอบตอบตอบให้ไม่ได้สักที
ฉันนั้นรู้สึกไปได้ไหม
อย่าไม่กักกันแบบนี้เพราะมันเกินจะทนไว้
เธอรู้สึกว่าไงบอกให้รู้สึกที If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me. If you love me, please let me know, 'cause I don't know that you love me. ไปเพลงเพลงต่อไปกันเลยค่ะ
ต่อไปกันเลยนะคะ
เธอจะรู้บ้างไหมนี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ฉันคิดหนักกว่าจะส่งมันให้ใคร
มองขึ้นไปข้างบนฟ้าจะมีหมู่ดาวมากมายเรียงรายอยู่นับร้อยพัน
เหมือนดวงดาวคอยโอบกอดฉันในค่ำคืนที่ฉันเงียบเหงา
ฉันสับสนก็วนก็วายไม่รู้จะทำอย่างไรกับดวงใจที่ไม่เคยให้ใคร
มันก็เหมือนอยากมีเจ้าของแต่ไม่มีคำตอบให้ฉัน
ขนมลูกอมที่ฉันให้
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
ดอกไม้ที่ฉันให้เธอวันวาเลนไท
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
น์ ขนมลูกอมที่ฉันให้
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
แล้วข้อความที่ฉันส่งไป เธอจะรู้บ้างไหมนี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ฉันคิดหนักกว่าจะส่งมันให้ใคร
รู้บ้างไหมว่าเธอทำฉันหวั่นไหว
คำว่ารักที่ฉันส่งไป
คือสัญญาณแห่งความห่วงใยจากฉันเอง
ที่ฉันนั้นมาแล้วตั้งแต่วันที่ฉันได้บอกฉันก็ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดยังไงนะเพราะว่าในตอนนี้สับสนจนจะบ้าตายแต่เป็นใครไม่รู้นะ น่ารักจนมันละลาย
เธอคนเดียวที่มันทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้มันหมายความว่าไงฮะ
ตอนนี้ฉันต้องส่งสัญญาณออกไปแต่ว่าได้ไม่ตอบรับยิ่งทำให้ฉันหวั่นไหว
ขนมลูกอมที่ฉันให้
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
ดอกไม้ที่ฉันให้เธอวันวาเลนไทน์
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
ขนมลูกอมที่ฉันให้
เธอจะชอบบ้างไหมเธอจะชอบบ้างไหม
แล้วข้อความที่ฉันส่งไป เธอจะรู้บ้างไหมนี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ฉันคิดนะว่าจะส่งมันให้ใคร รู้บ้างไหมว่าเธอทำฉันหวั่นไหว
คำว่ารักที่ฉันส่งไป
คือสัญญาณแทนความห่วงใยจากฉันเอง
จะรู้บ้างไหมนี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ฉันคิดหนักว่าจะส่งมันให้ใคร
รู้บ้างไหมว่าเธอทำฉันหวั่นไหว รู้บ้างไหมนี่คือสัญญาณแห่งความรักที่ฉันคิดหนักว่าจะส่งมันให้ใคร
รู้บ้างไหมว่าเธอทำฉันหวั่นไหว
คำว่ารักที่ฉันส่งไปคือสัญญาณแทนความห่วงใยจากฉันเอง
อยากรู้เธอคิดอย่างไร
ตอบข้อความที่ฉันส่งไปให้รู้ทีนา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 พร้อมกันนะคะ
นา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 
อีกรอบหนึง
นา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 
เย้
เย้
วันนี้แบบ hot summer มาก เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนดีกว่า
โอเค
สวัสดีค่ะ พวกเรา
HAPPYTAIL ค่ะ
เย้ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับพวกเรา HAPPYTAIL นั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยู่ในลุคแบบว่าอโลฮาแบบเหมือนไปเดินเที่ยวทะเลนะคะ
ไปเดินแบบหาดทรายขาวอะไร
หาดทรายขาว
เออ
ก็จะมีแบบบางคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยอ่านไลน์กลุ่มเท่าไหร่
ใช่ ก็ทุกคนมองทุกคนก็จะรู้ดีนะคะ
ใช่อ่าแต่เราต้องแนะนำตัวก่อนนะเริ่มจากทางนู้นเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะริวสื่อ HAPPYTAIL สีเขียวค่ะ
ริวซือ
เย้เย้
สวัสดีค่ะไอยูมูสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะแฟรี่ HAPPYTAIL สีเหลืองค่ะ
แฟรี่
สวัสดีค่ะ พิมมี่ HAPPYTAIL สีม่วงค่ะ
แม่
เย้
ใครตะโกนว่าแม่
เอ๊
ทุกคน
ค่ะวันนี้อ่านอกจากว่าวันนี้นะคะเราจะมีเป็นแบบว่า special stage ของน้องๆ trainee ของพวกเราแล้วนะคะเราก็มี
ใช่
special song นั่นเองนะคะ
ใช่เป็นการแสดงของพวกเรา HAPPYTAIL
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกสำหรับเพลงนี้
ใช่ที่แบบว่าเป็นเวอร์ชั่นพวกเราสี่คนร้อง
ใช่
ใช่
จะจะไหวกันใช่ไหมคะ
ไหว
ใช่
ไม่ไหวก็ไหวแล้วค่ะ
ถ้าไม่ไหวยังไงก็เชียร์กันหน่อยนะคะทุกคน
ค่ะใช่กับกับเพลงที่มีชื่อว่าอะไรคะ
วันของเราค่ะ
เย้
โอเคค่ะ งั้นเราไปพบกับเพลงที่มีชื่อว่าวันของเราเลยค่ะ
ไม่มีท่าเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันร้องใครร้องได้
ใครลองได้ช่วยกันลองนะคะอันนี้พูดจริงค่ะ
เราจะทำตัวเรียบร้อยหนึ่งเพลง ขอเสียงหน่อยค่ะทุกคนเรียบร้อยมากเลย
เฮ้ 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 เฮ้
โอ้ย ไปเราสนุกเองก็ได้
อ้าวอ้าว ในวันที่ฟ้าเบื้องบนนั้นดูไม่ค่อยเป็นใจ อะไรก็ดูผิดหวัง
เหมือนว่าหนทางที่ฝันมันช่างแสนไกล หัวใจที่มีเริ่มอ่อนล้า
แต่จะขอสู้มันต่อไป
หากวันนี้มันช่างห่างไกล
แต่ฝันที่มีนั้นในใจ ยังไหว ไม่ว่าจะท้อหรือว่าเหนื่อยใจ จะยอมรับมันเอาไว้ ก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่หวัง ยังไงก็เชียร์กันหน่อย
คนได้ร่วงโรยมาช่วยให้เราหนาวสั่น ทำให้ฉันเริ่มหวั่นใจ และดูเหมือนทางนั้นยากเย็นหากก้าวไป หัวใจที่มีเริ่มอ่อนไหว หากวันนี้ก้าวเดินออกไป
อาจไม่คุ้มที่จะปวดใจ
รอวันที่ฟ้าเป็นใจแล้วค่อยเดินต่อไป ไม่ว่าจะท้อหรือว่าเหนื่อยใจ จะยอมรับมันเอาไว้
ก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่หวัง
ยังไงก็เชียร์กันไป ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขใจ จะยอมรับมันเอาไว้ แล้ววันพรุ่งนี้ที่ฟ้าสดใส นั่นจะเป็นวันของเรา ขอเพียงแค่ใจ
ยังฝัน ไม่ว่าหนทางจะยากเย็นสักเท่าไร ล้มแล้วคุกคานอีกกี่ครั้ง
แต่จะขอสู้มันต่อไป
ถึงแม้ฝันมันจะห่างไกล ก็วันความฝันจะไม่จากไป ไหน ไม่ว่าจะท้อหรือว่าเหนื่อยใจ จะยอมรับมันเอาไว้ เราเดินต่อไปด้วยใจที่หวัง ยังไงก็เชียร์กัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขใจ จะยอมรับมันเอาไว้ และวันพรุ่งนี้ที่ฟ้าสดใส นั่นจะเป็นวันของเรา
เพลงร้องผิดกัน
ตุรุง
เย้ ซึ่งเพลงนี้นะคะเราก็ร้องสด ที่แรกวันนี้เลย
คนคนนี้ก็มาที่ตลาดแล้วค่ะ ดำผุดดำว่าย
เดี๋ยวเมื่อกี้อะ
ไม่
ตอนที่ฉันต้อง ad-lib ทำไมไม่มีใครร้อง
ร้องแล้ว
ร้องแล้ว
หายไป
เธอ
อ๋ออาจจะเป็นช่วงหายใจนิดนึง
เออ
อ่าอ่าวันนี้นะคะก็นอกจากว่าเราจะมีเพลง
ไม่วันนี้มันเป็นแบบเราร้องเพลงนี้ให้เข้ากับธีมงานด้วยไง
อ่าวันของเราใช่ไหมคะ
เป็นวันของเราแล้วก็เป็นธีมทะเล
วันของ
เป็นธีมทะเลเราก็จะดำผุดดำว่ายนิดนึง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีวันพิเศษของน้องๆเราด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันพิเศษของน้องๆของพวกเรา
อ้าวน้องๆคะพร้อมหรือเปล่าคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
พร้อมแล้วแหละมามาเกาะมาเกาะ
พร้อมแล้วล่ะมาก่อนแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วเนาะพร้อมไหมขอเสียงหน่อยเร็ว
เย้ ส่งเสียงเชียร์น้องๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมอบเวทีให้กับ HAPPYTAIL Trainee เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
Test test เชียร์น้องๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ใครอยากดูแบบครบทุกคนต้องมาพรุ่งนี้อีกรอบนึงนะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะน้องๆพร้อมหรือยังคะ
ขอมือหน่อยเร็วพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วเข้าเข้าท่าเลยค่ะ เข้าท่าเลยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไรให้ฉันได้รู้ในใจของฉันจู่ๆก็มีเธอเข้ามา เป็นโลกใบนี้สดใสขึ้นทันตา วันคืนที่เหนื่อยล้าก็พลันสลายไป ใจของฉัน ไม่เคยรักใครขนาดนี้ ทุกครั้งที่หลับตาก็เห็นหน้าทุกทีวันเวลาที่มันชักจะไม่ไหว ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอคอยชะเง้อมองทุกทีเมื่อเธอยังไม่ไกล รู้ตัวบ้างไหมเธอนั้นดีต่อหัวใจ แอบมองเธออยู่เรื่อยไป คอยชะเง้อ you are like my sunshine ในวันไหนที่เราไม่ได้เจอกัน ในใจของฉันมันก็อยากจะพบเธอ คอยส่องเสมอว่าเธอเป็นยังไงทั้ง Facebook Twitter Instagram หรือว่า ไลน์ เธอคนนี้ เธอคนเดียวที่ทำให้ฉันเสียอาการ ต้านทานไม่ได้สักที เพราะเธอคนนี้เข้ามาอยู่ในหัวใจ ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอคอยชะเง้อมองทุกทีเมื่อเธอยังไม่ไกล เป็นความลับอยู่ข้างในที่ไม่กล้าจะพูดไป เก็บเอาไว้ภายในใจเพียงเท่านั้นแต่ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไม่ไกลเธอเก็บไปเพ้อฝันละเมอมีแต่เธอในหัวใจ อยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอเกินกว่าใครมีแต่เธออยู่ข้างใน Cause you know you are like my sunshine สวัสดีค่ะคิตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะยามีค่ะ สวัสดีค่ะมารีค่ะ สวัสดีค่ะเนยค่ะ ก็ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอ คอยชะเง้อมองทุกทีเมื่อเธอยังไกลเป็นความลับอยู่ข้างในที่ไม่กล้าจะพูดไป เก็บเอาไว้ภายในใจเพียงเท่านั้นก็ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไม่ไกลเธอเก็บไปเพ้อฝันละเมอมีแต่เธอในหัวใจ อยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอเกินกว่าใคร มีแต่เธออยู่ข้างใน Cause you know you are like my sunshine อยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอเกินกว่าใคร จะมีเธอตลอดไป Cause you know you are like my sunshine Cause you know you are like my sunshine เย้ ขอเสียงอีกรอบค่ะ
เย้เย้ อ่า stage แรกของน้องๆเป็นไงบ้างคะ น่ารักค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราให้น้องๆ แนะนำตัว กันดีกว่า ทีละคนเริ่มจากแบบนี้ อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยามี่ HAPPYTAIL Trainee ค่ะ
ยามียามี
สวัสดีค่ะเมอรี่ HAPPYTAIL Trainee ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ HAPPYTAIL Trainee ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนย HAPPYTAIL Trainee ค่ะ เย้แล้วเราแนะนำตัวแทนนะคะ น้องต้นตาลนะคะ ยังไม่มานะคะ
แป๊บนึงนะคะ ไอเป็นต้นตาลค่ะ
ค่ะ ต้น
เป็นต้นตาลที่ส่วนสูงหายไปสิบเปอร์เซ็นต์ เออน้องต้นตาล
ค่ะ ติดสอบนะคะ
เอ่อติดสอบนะคะ วันนี้น้องมีภารกิจสอบ
ใช่นั่นเองนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะได้เจอกับน้องเทนนีครบทุกคนแน่นอนนะคะค่ะ
ใช่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องๆมา
ใช่ค่ะยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ อย่าลืมมาเจอกันเราพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้ก็
ไว้พ รุ่งนี้นะคะมาแสดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะ ที่บูธเหมือนกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ